การทำให้ตัวเองดูดี โดยการทำให้คนอื่นดูแย่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ หลายครั้งที่เราพบเห็นคนบางคนพยายามยกตนเองให้สูงขึ้น โดยการพูดในทางที่ทำให้คนอื่นดูแย่ แต่จริงๆแล้วการกระทำแบบนี้ จะไม่ทำให้เราดูดีขึ้น เพราะมันจะทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การทำให้คนอื่นตกต่ำลง แต่คือการทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วยการพัฒนาตนเอง การยกย่องคนอื่น และยอมรับความแตกต่าง เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ควรใช้การวิจารณ์คนอื่นเพื่อยกระดับตัวเอง การพูดถึงข้อบกพร่องของผู้อื่นอาจทำให้เราได้ดูดีในชั่วขณะ แต่ความดีแท้จริงจะเกิดขึ้นจากการกระทำที่มีคุณค่า การพูดหรือการกระทำที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ อาจทำให้เราสูญเสียความน่าเชื่อถือในระยะยาว ในที่สุดแล้วความดีจะไม่อยู่ในคำพูด แต่จะอยู่ในความจริงใจ และการกระทำที่มีความหมาย ดังนั้นอย่าทำให้ตัวเองดูดี โดยการทำให้คนอื่นดูแย่ แต่จงทำให้ตัวเองดีกว่าเดิมโดยการสร้างคุณค่าในตัวเอง การที่เราพยายามยกตนเองขึ้นมาโดยการทำให้ผู้อื่นดูแย่ จะไม่ช่วยให้เราได้รับความเคารพหรือความเชื่อถือจากคนรอบข้าง บางครั้งเราอาจคิดว่าการพูดให้คนอื่นดูแย่ จะทำให้เราดูมีคุณค่าหรือโดดเด่นมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับสร้างความแตกแยก และความไม่ไว้วางใจ การพูดถึงข้อเสียของผู้อื่นไม่ใช่การช่วยให้เราเติบโต แต่กลับทำให้เราถอยหลังไปยังจุดที่ต่ำกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้คนอื่นประทับใจคือความเป็นมิตรความจริงใจ และการให้เกียรติ เมื่อเราสามารถยกย่องและยอมรับคนอื่นได้ เราก็จะได้รับความเคารพจากผู้อื่นกลับมาเช่นกัน การพูดถึงข้อบกพร่องของผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล เป็นการแสดงออกถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง ในทางกลับกันเมื่อเรามีความมั่นคงในตัวเอง เราจะไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นตกต่ำลง เพื่อให้ตัวเองดูดี การให้กำลังใจและการสนับสนุนผู้อื่น เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน เพราะความดีที่เราทำไม่ใช่แค่ในคำพูด แต่จะสะท้อนออกมาผ่านการกระทำและท่าทางที่จริงใจ การที่เราจะยกตัวเองขึ้นมาได้จริงๆ คือการพัฒนาตนเองให้มีคุณค่าผ่านการเรียนรู้และการเติบโต อย่าลืมว่าคนที่จริงใจจะได้รับความนับถือในระยะยาว ไม่ใช่คนที่ชอบทำให้คนอื่นดูแย่เพียงเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง การพูดให้คนอื่นดูแย่ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณค่า ในทางตรงกันข้ามมันทำให้เราเสียความเคารพจากคนรอบข้าง คนที่พยายามทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยกว่า มักจะไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเริ่มสั่นคลอน หากเราต้องการจะเติบโตในสังคม เราควรทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วยการพัฒนาทักษะและความรู้ การสนับสนุนผู้อื่นในการเติบโต จะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเปิดโอกาสให้ตัวเองเติบโตตามไปด้วย เมื่อเรารู้จักช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลประโยชน์ มันจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และจะทำให้เรามีคนที่คอยสนับสนุนเราในยามที่เราต้องการ แทนที่เราจะมองหาจุดบกพร่องของคนอื่น เราควรมองหาวิธีที่จะช่วยพวกเขาให้ดีขึ้น การพูดในเชิงบวกจะทำให้คนอื่นรู้สึกดี และมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกัน ในทุกๆสถานการณ์เมื่อเราพูดถึงคนอื่น เราควรคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การวิจารณ์หรือการพูดในทางที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย อาจทำให้เราสูญเสียความเชื่อถือจากคนอื่น ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในอนาคต ในขณะที่การพูดในทางบวก หรือการให้กำลังใจจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน การมองหาความดีในตัวคนอื่น ไม่เพียงแต่ช่วยให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีมุมมองที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยโอกาส เมื่อเรามองเห็นคุณค่าในผู้อื่น มันจะช่วยให้เราเติบโตในด้านต่างๆ ทั้งในด้านอารมณ์ความสัมพันธ์และการงาน แทนที่จะมองหาความผิดพลาดในตัวคนอื่น เราควรพยายามมองหาจุดแข็งของเขา และสนับสนุนให้เขาพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่เพียงแต่ตัวเองจะได้รับประโยชน์ แต่ความสัมพันธ์ที่ดีจะกลับมาส่งผลดีต่อเราด้วยเช่นกัน การคอยสนับสนุนคนอื่นในการเติบโต เป็นการแสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง และความเชื่อมั่นว่าเราไม่จำเป็นต้องลดคนอื่น เพื่อที่จะยกตัวเองขึ้นมา เมื่อเราสามารถยกย่อง และให้กำลังใจผู้อื่น มันจะทำให้เราได้รับความเคารพจากทุกคนรอบข้าง การทำให้ตัวเองดูดีไม่ได้หมายถึงการทำให้คนอื่นดูแย่ แต่หมายถึงการทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วยความพยายามและความตั้งใจ การพูดถึงข้อดีของผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขารู้สึกดี แต่ยังทำให้ตัวเราเองดูมีความน่าชื่นชม และเป็นคนที่มีคุณค่า ความจริงใจและความเอื้อเฟื้อเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูดี และมันไม่จำเป็นต้องมาจากการพูดให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่า การที่เรายอมรับ และให้ความเคารพในตัวคนอื่น ทำให้เราสามารถสร้างสังคมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนได้ การช่วยเหลือและสนับสนุนกันและกัน คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความไว้วางใจ การทำให้คนอื่นรู้สึกดีจะกลับมาทำให้เรารู้สึกดีเช่นกัน และเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เพื่อให้ตัวเองดูดี เมื่อเราพูดในทางที่ดีต่อผู้อื่น ไม่เพียงแต่เราจะได้รับความเคารพจากพวกเขา แต่เรายังสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความร่วมมือและความเข้าใจ ในขณะที่การพูดในทางที่ไม่ดี จะสร้างความขัดแย้ง และทำให้เกิดความไม่พอใจ ในระยะยาวมันอาจทำให้เราสูญเสียโอกาสในการเติบโต การเปิดใจและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นการแสดงถึงความเคารพ และยอมรับในความแตกต่าง ไม่ใช่การวิจารณ์หรือลดทอนคุณค่าของผู้อื่น เมื่อเราสามารถมองเห็นความสามารถ และความดีในตัวคนอื่น มันจะช่วยให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา และนำมาปรับใช้ในการพัฒนาตัวเอง การกระทำที่ดีและการสนับสนุนผู้อื่น จะทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความสุข เราจะไม่มีวันรู้สึกขาดอะไรเมื่อเราช่วยเหลือคนอื่น เพราะในที่สุดความดีที่เราทำจะกลับมาหาเราเอง การที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกดี ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังเป็นการสร้างพลังบวกในสังคม ที่ทุกคนสามารถเติบโต และพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน ดังนั้นแทนที่จะใช้การทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เพื่อยกระดับตัวเอง เราควรหาวิธีที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกมีคุณค่า และเป็นที่ยอมรับ สิ่งนี้จะนำไปสู่สังคมที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความร่วมมือที่สามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเริ่มต้นจากการให้เกียรติ และเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อเราปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความจริงใจและการยอมรับ มันจะทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า และเต็มใจที่จะร่วมมือกับเรา การที่เราไม่พยายามลดทอนคนอื่น หรือพูดในทางที่ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ จะทำให้เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ และการสนับสนุน เมื่อมีความเคารพและความเข้าใจในตัวกันและกัน มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางครั้งเราอาจพบว่าความสำเร็จของคนอื่นทำให้เรารู้สึกด้อย แต่แทนที่จะใช้วิธีทำให้คนอื่นตกต่ำ เราควรหาวิธีที่จะเรียนรู้จากความสำเร็จของพวกเขา และนำมันมาปรับใช้ในการพัฒนาตัวเอง ไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองดีกว่าผู้อื่น โดยการทำให้คนอื่นดูแย่ สิ่งที่สำคัญคือการยอมรับในความสามารถของตัวเอง และพัฒนาความสามารถนั้นให้เต็มที่ การสนับสนุนผู้อื่นในการเติบโต ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาพัฒนา แต่ยังทำให้เรามีความรู้สึกที่ดี และมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเราช่วยเหลือคนอื่นในการเดินตามเส้นทางของพวกเขา เราจะเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่คือการเดินร่วมไปกับคนที่เราให้ความช่วยเหลือ การพูดในเชิงบวก และการสนับสนุน จะเป็นการสะท้อนถึงความมั่นคง และความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเรา มันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่เพียงแค่ยั่งยืน แต่ยังเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความร่วมมือที่มีคุณค่า การพูดในทางที่ดีต่อคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องปกป้องหรือหลบหลีกจากความจริง แต่คือการใช้คำพูดที่มีความสร้างสรรค์ และให้กำลังใจ การแสดงความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมา พร้อมกับการให้ความเคารพ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่ดูดีในสายตาของคนอื่น แต่ยังเป็นการสร้างความไว้วางใจ และความเคารพจากพวกเขาด้วย เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เพื่อยืนยันความมั่นคงนั้น ในทางตรงกันข้ามการใช้คำพูดที่ให้เกียรติและสนับสนุน จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเราเองด้วย การที่เราเลือกที่จะพูดในทางที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น มันช่วยให้เรากลายเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อและพร้อมช่วยเหลือ คนที่สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดี มักจะได้รับความชื่นชม และความเคารพจากคนรอบข้าง ไม่ใช่เพราะเราดูดีในแง่ของการพูดเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเราเป็นคนที่มีความจริงใจ และให้ความสำคัญกับคนอื่น การที่เรารู้จักยกย่องและสนับสนุนผู้อื่น จะช่วยให้พวกเขารู้สึกว่ามีคุณค่า และได้รับการยอมรับ เมื่อทุกคนในสังคมสามารถรู้สึกถึงความเคารพและการยอมรับ มันจะทำให้สังคมของเรามีความสงบสุข และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในทุกๆความสัมพันธ์ความสุภาพ และการให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราสามารถพูดถึงข้อดีและความสามารถของผู้อื่นได้ มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะเรียนรู้จากพวกเขา และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นตามไปด้วย การไม่พยายามทำให้คนอื่นดูแย่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องยกตัวเองขึ้นโดยการลดคนอื่น แต่ควรเน้นที่การพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกันกับผู้อื่น สิ่งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และมีความสุขจริงๆในระยะยาว การที่เรารู้จักยอมรับและให้เกียรติผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้เราดูดีในสายตาของคนรอบข้าง แต่ยังทำให้เรารู้สึกพึงพอใจในตัวเองด้วย การทำสิ่งที่ดีจะสร้างความสงบในจิตใจ การพูดในทางที่ดีไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความเข้าใจ เมื่อเราพูดในเชิงบวก เราจะไม่เพียงแค่ช่วยให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น แต่ยังทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากพวกเขา ความรู้สึกของการให้กำลังใจและการยกย่อง จะช่วยสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร่วมมือ ทุกคนในสังคมจะมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง การพูดถึงความดีของผู้อื่น และการให้กำลังใจ ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมให้พวกเขารู้สึกมั่นใจในตัวเอง แต่ยังทำให้เราเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และเข้าใจถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม การยอมรับความแตกต่าง และให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืน สิ่งสำคัญคือการไม่พยายามดึงตัวเองขึ้นมาโดยการทำให้ผู้อื่นตกต่ำ เราควรหาทางที่จะยกตัวเองขึ้นด้วยความพยายามในการพัฒนาความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการลดทอนคนอื่น สิ่งนี้จะช่วยให้เรามีความมั่นคงในตัวเอง และทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่า การทำให้คนอื่นรู้สึกดี ไม่ได้หมายถึงการมองข้ามความจริงหรือการหลบหลีกปัญหา แต่เป็นการเลือกพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ การเลือกคำพูดที่ดี จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกว่าเรามีความตั้งใจที่จะสร้างความเข้าใจ และพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี การที่เราพูดในทางที่ดี และสนับสนุนคนอื่น จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มันไม่เพียงแต่จะทำให้เรามีเพื่อนที่ดี แต่ยังทำให้เรามีโอกาสในการเรียนรู้จากคนรอบข้าง การช่วยเหลือคนอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นการให้สิ่งของเสมอไป บางครั้งแค่การให้คำแนะนำที่ดีหรือคำพูดที่ให้กำลังใจ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้ การที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกดี จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งในด้านการงาน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เราไม่ควรมองหาความผิดพลาดในคนอื่น แต่ควรมองหาวิธีที่จะช่วยให้พวกเขาเติบโตและพัฒนา เมื่อเราช่วยให้คนอื่นพัฒนาตนเอง มันจะทำให้เราเองก็เติบโต และพัฒนาตามไปด้วย ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำให้คนอื่นตกต่ำ แต่มาจากการช่วยกันผลักดันให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้า การให้ความสำคัญกับการสนับสนุนคนอื่น จะทำให้เรามีความสุข และรู้สึกพึงพอใจในชีวิต และในที่สุดเราจะพบว่าความสัมพันธ์ที่ดี เกิดจากการให้และรับอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่จากการพยายามลดค่าของผู้อื่นเพื่อยกตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นจากการให้เกียรติ และการยอมรับในตัวผู้อื่น เมื่อเรารู้จักให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง มันจะทำให้เรามีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การทำให้คนอื่นรู้สึกดีไม่ได้ทำให้เราเสียอะไร แต่กลับสร้างความเชื่อมั่น และความเคารพในตัวเราเอง ในที่สุดการให้เกียรติผู้อื่นจะกลับมาทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่า และเมื่อเราสามารถยอมรับคนอื่นได้อย่างแท้จริง เราจะสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก การที่เราสนับสนุนกันและกัน เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราทุกคนเติบโตไปในทิศทางที่ดี เราควรจำไว้ว่าความดีที่เราทำจะกลับมาหาเราเอง และการที่เราไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดี และความสุขในระยะยาว